เคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งห้องที่เรานอน กลับไม่ใช่แค่ที่หลับตา ในหอพักแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่กลับมีบางสิ่งแฝงอยู่ในความมืด มันไม่ใช่แค่เสียงเดินไปเดินมา หรือเสียงขยับของเฟอร์นิเจอร์ในห้องข้างๆ มันคือเสียงที่มาจากมิติที่ไม่สามารถเห็น แต่เรารู้มันอยู่ที่นั่น แล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องพักในห้องนั้นล่ะ คุณจะทำอย่างไร คืนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจห้องที่ทิ้งร้าง ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปอีก เรื่องราวที่จะทำให้คุณไม่กล้าเงยหน้ามองห้องว่างในหอพักอีกเลย ในหอพักเก่าๆใจกลางเมือง มีห้องหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานาน มันดูเหมือนห้องธรรมดา แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้คนที่เคยพักในห้องนั้น รู้สึกถึงความไม่ปกติ มีนักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งย้ายเข้ามาใหม่ เขาได้ห้องข้างๆ ห้องที่ทิ้งร้างนั้น ห้องที่มีเสียงลึกลับที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ในทุกๆคืน เมื่อเขากลับจากการเรียนในทุกๆวัน เขาจะได้ยินเสียงประหลาดมาจากห้องข้างๆ เสียงเหมือนการขยับเฟอร์นิเจอร์ หรือบางครั้งก็เหมือนมีคนเดินไปเดินมาท่ามกลางความเงียบสงบ ครั้งแรก เขาคิดว่าเป็นเสียงจากห้องข้างๆ ที่มีคนพักอยู่ แต่เมื่อเขาออกไปถามเพื่อนในห้องข้างๆ กลับพบว่าไม่มีใครอยู่เลย ห้องนั้นถูกทิ้งร้าง มานานไม่มีคนมาเช่า วันหนึ่ง นักศึกษาหนุ่มตัดสินใจที่จะไปสำรวจห้องนั้น เขาหยิบกุญแจสำรองแล้วเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและความมืด มีเพียงแสงจากไฟฟ้าที่ไม่สว่าง มากพอที่จะส่องไปทั่วทั้งห้อง ในห้องนั้นเขาเห็นมัน โคมไฟที่สว่างอยู่เบาๆบนโต๊ะ และภาพถ่ายเก่าๆที่ติดอยู่บนผนัง มันเป็นภาพของคนในห้องนั้น แต่กลับไม่มีใครรู้จักพวกเขา เสียงดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดิน